คำถามสุดท้ายของวันนี้นะคะ คุณหมอ
ค่ะ
ตอนนี้หนูอายุ 26 ปีค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้มีข่าวเกี่ยวกับการทำจิ๋ม 3 มิติ มันคืออะไรคะ
ค่ะ
อันตรายหรือเปล่า แล้วมันดียังไง หนูอยากรู้มากเลยค่ะ รบกวนตอบคำถามด้วยนะคะ
ทีนี้จิ๋ม 3 มิติคืออะไร3มิติคือกว้างคูณยาวคูณหนา
อืม
ฮะ
ถ้าเรามีความกว้างความยาวแต่แฟบ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เราก็เรียกว่า2มิติคำว่าจิ๋ม 3 มิตินี่คือเติมตรงแคมใหญ่
อืม
อืม
แคมใหญ่ทำไมต้องเติม
เติมอะไร
คือบางคนผอม
ครับ
ค่ะ
และตรงนี้มันก็แฟบลงไป
อ๋อ
หรือบางคนต้องการใส่ชุดอาบน้ำแล้วมันดูไปกรีบ
ค่ะ
ก็คงเห็นว่าแหมเวลาประกวดนางงามนางงามส่องไปดู
อืม
คนไหนที่นูนๆก็แบบวิดวาดกันจริงๆแล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องอะไรเรื่องรสนิยมหรือเปล่าหรือไม่ทราบนะคะก็
ค่ะ
แฟชั่นแฟชั่น
เป็นเรื่องแฟชั่นฉะนั้นตรงนี้ก็ไปฉีดให้มันนูนฉีดนี่ใช้อะไรก็ใช้ไขมันตัวเอง
อืม
อ๋อ ส่วนไหนคะคุณหมอ
อาจจากหน้าท้องอาจจะต้นขาฉีดเข้าไปอยู่ได้ชั่วคราวหรือ
ค่ะ อืม
นานไหมครับ
ฉีดฟิลเลอร์เข้าไปปกติ6เดือน ก็จะทำให้มันดูนูนสวยสวยชั่วคราวนะคะทีนี้สิ่งเหล่านี้ทำไปทำไม
อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของจิตใจและเรื่องของอาชีพ
ค่ะ
ที่ต้องทำให้มันนูนๆฉะนั้นถ้าเราเป็นเราไม่ต้องไปนูนก็
เขาไม่ต้อง
ไม่ต้องอีกอันนึงก็คือมันกันกระแทก
อืม
อ่า
สมมติเขาผอมมาก
ค่ะ
ตรงนี้การที่มีไขมันมีอะไรก็จะกันกระแทก
อา
อันนี้พอ
ได้
โอ้
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมัน
เข้าใจ
ค่ะ
ไม่ค่อยอย่างนั้นละค่ะหมายถึงความสวยงามเป็นหลัก
อืม
ค่ะ
นะคะ
อยากให้สวยงาม
ปัญหาคือ1เสียเงินนะคะ
ค่ะเจ็บตัวไหมคะ
2 เจ็บตัวเสียเวลานะคะ3ต้องระมัดระวังว่าทำไปแล้วเอาไขมันใส่เข้าไป
ค่ะ ค่ะ
เกิดสิวขึ้นแถวนั้นเยอะเลย
โอ
อืม
นะคะกลายเป็นว่าบางคนก็
้
มันเลย
ชอบโกนขนด้วยนะคะอันนี้ก็กลายเป็นสิวขึ้นมาอักเสบขึ้นมา
ค่ะ อักเสบง่าย ค่ะ
และทำบางคนนะคะก็อาจจะโชคร้ายเช่นมีเกล็ดเลือดต่ำหรือว่าบวมง่ายกลายเป็นห่อเลือดขึ้นมา
อืม
อืม
ค่ะ
ก็ต้องแก้ไขกันไปแต่ส่วนใหญ่การฉีดอย่างนี้ไม่อันตรายถึงกับชีวิตค่ะ
อืม
สรุปถ้าจะทำศัลยกรรมตกแต่งเสริมสวยต้องหาข้อมูลก่อนนะคะ
ค่ะ
จะทำอะไรหาข้อมูลก่อนว่ามีข้อดีข้อเสียอย่างไรทุกอย่างไม่มีข้อดีอย่างเดียวค่ะมีข้อเสียตามมาด้วยนะคะ
ค่ะ อา
โอ
คืออะไร